เอามาก่อนอื่นเลย part ที่แล้วนะเราไม่ได้ดูเบาะแสกันเลยวันนี้มาดูเบาะแสกันหน่อยดีกว่า เบาะแสแรกจาก part ก่อนหน้านี้ก็คือ ก็คืออ่าอะไรอะหนู น้อนพยายามอะไรสักอย่างนี่อะไรอาหารเหรอ อ๋อจะออกจากกรงอะไรอะเหมือนแบบพยายามจะออกจากกรงหรือเปล่า แล้วอย่านะไม่อย่า อย่าทำร้ายเขาอ่ะนี่มาสิมาแย่งสิแน่จริงก็แย่งให้ได้สิเนี่ยรังแกเด็กไปไง อ่ะแล้วก็นี่ไปแปะป้ายตรงนู้นไป ไล่ไปแปะแปะป้ายแล้วก็ ถือกล่องไปไปไหนไม่รู้ แล้วก็ พากันเข็นไปไหนก็ไม่รู้อุ้ยเหมือนจามด้วย อะไรเหมือนอันนี้อะไรก็ไม่รู้กระป๋องอะไรก็ไม่รู้อ่ะ เออ ไอแคกแคกแคก แล้วก็ทิ้ง ทิ้งผ้า ลากกันไปไหนก็ไม่รู้ แล้วจากนั้นก็ เราก็เจอเศษ กระป๋องนะน่าจะเป็นกระป๋องยามั้งที่ตกอยู่ ในไอเนี่ยลังลังลังใหม่ของเราโอเค โอ้โหเอาวะนี่ไงกระป๋อง ไปเดินไปนี่กันดีกว่า ไม่ใช่เดินสิวิ่งหาอาหารเช้าโอ้ไม่มีอะไรเลย อุ๊เจอแล้วนี่เฮ้ยโอ้ยโหมันวิ่งเร็วเอ้ยจุ๊บเฮ้ยเดี๋ยวย่องเราต้องย่องเออเกือบลืมไป ทำไมหนูมันมีเอ้ยไอ้เจ้าหนูตัวสีฟ้านั่นแหละอาหารเราเราวันนี้มาเช้านี้ อิ่มแป้ โอ้โหดูทางนู้นทางนู้น นายพรานแม่งยืนรอเลย ฉันจะไม่โดนมุกเดิมๆอีกแล้ว เนี่ยลูกมันเล่นอะไรไม่ได้แฮะ เอ้ยเอ้ยให้เจ้าหนูนี่เขี่ยท้องหน่อย ไป โอ้หือ ไก่เราไม่ไปยุ่งดีกว่านะไก่เขาไก่เขาเออเดี๋ยวเออ เหมือนจะมีอีเวนต์แฮะ อุ๊ โอ โอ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 ้ อาฮ่าอาฮ่าอาฮ่าจัดเลยเจ้าหนู นั่นแหละเข้าไปไปเอามา เนื้อกระป๋อง บอกเลยว่าท้องอิ่มแน่นอน น่า เดินเล่นยาวๆอ่ะอุ๊ย โอ้ อุ๊ยโอ้ เจอมนุษย์ผู้ใจดีอืมหนูน้อย โอ้โห อบอุ่นเหลือเกินแม่ ท่าทางจะอ๋อ น้องคนนั้นนี่เออนี่ไงรถ รถที่อาหารน้ำมันเข็นมา อุ๊ยท่าทางจะจะจะป่วยเนาะ ไม่ได้ใส่หน้ากากด้วยอ่ะดูดิ อาการดูแบบดูเหนื่อยอ่ะเหนื่อยเหมือนคนเหนื่อยง่าย เฮ้ย เฮ้ยได้กินอีกแล้วอ่ะ อุ๊ยเฮ้ยของเฮ้ยใช่เลย รังไอ้นั่นมันอยู่นี่ โอ้โหโอ้โหเฮ้ย แหมเราก็นะ โอเคลงลงนี่ดีกว่า ตรงไปทางนั้นมีอีเวนต์ถ้าจะไม่ผิด เฮ้ยอะไรมันบินไปวะ ปึ๊บ ดมกลิ่นโอ้ยกลิ่นอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวนะข้างหน้าข้างหน้าเราจะเจอจะเจอจะเจออะไรสักอย่าง หวังว่าจะจะเฮ้ยทำสัญลักษณ์ก่อน เพื่อหลอกล่อนักล่า เอ้ย อะอ้าว ไม่เห็นมี อ้าวเจอแล้วนี่ อ่าเดี๋ยวค่อยไปเอาละกันเนาะเดี๋ยวเก็บเก็บเก็บไว้เก็บอันอื่น เอ๊ะไม่เจออะไรแฮะอ๋อเจอแค่อ๋อตรงนี้ ฮึบไปเดินเล่นที่อื่นต่อ เดี๋ยวเราไปทางนี้ดีกว่าที่มีอีเวนต์เกิดขึ้นเผื่อจะมีเบาะแสอะไรสักอย่าง หรือไม่ก็เป็นกับดักแต่ไกลมากเลยฮะ วิ่งไปปุ๊บปุ๊บเออเจอ โอ้โหกินอาหารนี่มันเยอะจริงๆปึ๊บ หืมโอ้อะไรอะกองอะไรวะเนี่ยโอ้โห กองก้างปลาเหรอขยะก้างปลา นั่นไงโอ้โห โอ้โหดู ขยะยางทางนั้นเลยเฮ้ยเต็มไปหมดเลยอะ เข้ามาข้างในแล้ว อุ้ย อีเวนต์ข้างบน เดี๋ยว ต้องขึ้นไปข้างบนเหรอเหมือนจะอยู่ในตึกแฮะ เออเออโอ้ยโอ้ยแม่งไล่ว่ะ โอ้โหเข้าไปไม่ได้ฮะ <laughs> มีคนอยู่ อย่าไปยุ่งกับเขาเลยฮะเดี๋ยวโดนเชือดตาย โอเคกลับบ้านก่อน จะหมดเวลาแล้วด้วยเอ้ยทำไมมีหน้ากากแก๊สขึ้นวะตรงนี้ไม่น่าจะเป็นมิตรหมายที่ดีแน่เลยดูดูดู <laughs> ลองเดินผ่านไปดิ อุ๊ยใช่เลย ไอหานั่นไอคนถือขวานนู่นไงอยู่บนนู้นเลย เดี๋ยวเราเรากลับไปรัง badger ดีกว่า นู่นน่ะคนถือขวานน่ะเออไปรัง badger คือทางลัดครับผม ทางลัด ไป โหใกล้บ้าน เอ้าเราโผล่มานี่เลยเหรอ กะว่าจะโผล่มาทางนี้โอ้ไม่ใช่คนละทาง กลับเลยกลับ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 โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กลับกลับกลับเลยกลับด่วนโอ้ยจะหมด พระอาทิตย์จะตกไม่ใช่สิพระอาทิตย์จะขึ้นแล้ว อ่ะเฮ้ยไม่นะ กลับบ้านด่วนเลยอือ โอ้ยไอ้นั่นมันอยู่ตรงนู้น มันไม่เห็นเรา เออเชิบขึ้นไป เฮ้ยเฉยเฮ้ยอยา อะไรวะเนี่ย ก่อนกลับมาแวะกินเบอร์รี่กันหน่อยดีกว่า หวังว่ารอบนี้จะไม่ <laughs> จะไม่ตุยเย่เหมือนตุยเย่งงๆเหมือนรอบที่แล้วนะฮะ อุ้ย โอ้เราต้องมาเจอกับ พี่สิงปืนไว อ่าฮะชิวๆบอกเลย เกิดการเรียนรู้ ปึ๊บ เข้าบ้านนอน เฮ้ย แบทเจอร์ไงเพื่อน โอ้ยแบทเจอร์เอาไอ้นี่มาให้กินด้วยอ่ะ นี่ผลไม้ โอ้โหใจดีอ่ะเราเป็นมิตรที่ดีต่อกันแล้ว เอออย่างนี้สิจะได้อยู่ด้วยกันยาวๆ โอ้ เพิ่งเห็นทักษะลูกเพิ่มขึ้นมาแบบ กระโดดกระโดดสูงปีนแทรกตัวผ่านกระโดดโอ้ เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยเอาว่าเช้านี้มีเบาะแส ตามเบาะแสไปทุกคน ไปกันฮะ ถือโอ้ยโจ้เฮ้ยโอ้ยจ้า ลืมดูว่าคือเมื่อกี้ผมลืมไงลืมไงว่าเฮียเฮียเขายังอยู่ <laughs> ลืมไปเลยว่าเขาอยู่อยู่หลังบ้านเรานี่เอง อ่าฮะโอเค โอ้ยเราก็รีบเกินเฮือเฮือนี่เป็นไงเรา ดมกินโอ้อยู่ข้างล่างไป ลงไปไหนต่อโอ้ลงลงข้างล่างต่ออีกแล้ว โอ้โหยาวเลยเอ้ยเจอแล้วโอ้โห กับดัก อ่ะฮะ มันวางกับดักใครวะเนี่ย แต่จับเราเหมือนเดิม มีเรืออยู่ตรงนู้นคือไงอ่ะมีคนจ้องจะมาขโมยของไอ้นี่เหมือนกันเหรอ หัวขโมยโดนโดนขโมยอีกทีหนึ่งหรือพรรคพวกวะ ไม่พรรคพวกก็เอ่อเนี่ยโดนขโมยอีกรอบอะประมาณนั้นนะ โดนขโมยในขโมย อ่ะฮะโอ้ยกินอยู่ข้างบน ทิ้งร่องรอยไว้ข้างบน ตรงไปอีกโอ้โอ้ชั่วโอ้ยนี่มันซากกรง ที่มันจับลูกเราไว้ อ๋อขโมยกรง ขโมยจิ้งจอก โอ้นี่ลูกเรามีค่าขนาดนั้นเลยเหรอวะเนี่ยสำหรับพวกมันนะนะ เอ้ยมันตามล่าจิ้งจอกไปทำไมวะ โดนขโมยอีกทีครับผมหัวขโมยโดนขโมยอีกทีหนึ่ง โอ้สมน้ำหน้าแล้วฮะ มันจะจับพวกเราจิ้งจอกไปทำอะไรกัน โอ้ไอ้นี่ก็บอกขโมยเหรอมึงนี่เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าไม่คืนโดนยิงนะเฮ้ยโอ้โห วันนี้มันยุคล่าจิ้งจอกเรื่องไงฮะ โอเคฮะครบแล้วสามเบาะแส เอ้ยไม่ใช่ ปึ๊บอุ๊ อ่าฮะ อ่ะเฮ้ย เราโอ้อ๋อ มาลูกกินเลย เบอร์รี่ อุดมไปด้วยวิตามิน ปึ๊บ ไอ้ลูกเราน่าจะปีนที่สูงได้แล้วแฮะ ได้ไหมเออโอ้โหเก่งทุกตัวบอกเลย เฮ้ย แป๊บหนึ่งนะ เราอยู่ไหนวะเนี่ยอ๋อทางนี้ เราอยากไปโรงงานอะกลับไปโรงงานดีกว่า บ้านใครวะเนี่ย ใครมันเอากระป๋องเนื้อมาอัดไว้ถุยมาทิ้งไว้ตรงนี้วะ เฮ้ยโอ้โห ซาก เพื่อนบ้านเรา เอออดีตไม่ใช่สิเขาเรียกเผ่าพันธุ์ของอุ้ยมี มีทั้งแบดเจอร์ทั้งโอ้โห อะไรโอ้โหนี่มันนักล่าสัตว์ของจริงเลยนี่บ้านบ้านนักล่าสัตว์ของแท้เลย เราไปจากที่นี่ก่อนดีกว่าลูก เดี๋ยวเราจะกลายเป็นเอ่อเนื้อตากแห้งลายต่อไป เออจะ อู้ อ๋อเอาว่ะ ข้ามไปได้แล้วใช่ไหมใช่ อันนี้เรามาไหนวะเนี่ยลงนาเหรอ เฮ้ยเราต้องกลับดิ กลับบ้านกัน ก่อนที่ฟ้าจะมืด อุ้ย ก่อนกลับลอกเฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวนะ มีใครอยู่แถวนี้เหรอวะ เออเชยเฮ้ยเฮ้ยอู้เอ้ยเฮ้ยโอ้โหโดนอ้า โอ้โห เดี๋ยวไปเราหาทางไปเอ่อไปโรงงานกันดีกว่า เฮ้ยโอ้อุ้ย ดีนะเสียงเตือนก่อนเตือนเออทุย เสียงเตือนขึ้นก่อน โอ้ไม่ได้หันมาทางนี้ว่ะ สวยงาม เอ้ยเอามองไม่เห็นเอ้ยโอ้ยเดี๋ยวกูตาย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 เออโอ้ยไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่ายิงอะไรอย่ายิงอะไรเอ้ยเรียนรู้ทักษะใหม่โอ้ยโอ้ยมองไม่เห็นกับดักเมื่อกี้นี้โอ้รีบขุดรีบไปเลย เอ้ยโอ้โหเกือบไปแล้วกูแม่งเอ้ยโอ้ แม่เจ้าหวุดหวิดเลยเมื่อกี้นี้ โอ้ดีนะไอ้สองคนนั้นมันต่อรองกันอยู่ว่าอย่าเพิ่งยิงเราก็เลยรอดมาได้ ไอ้อะไรทักษะอะไรอีกอะ ลูกปีนขึ้นไปอ๋อขึ้นไปเอาไข่อ๋อ เฮ้ยเจ๋งว่ะ ลูกเราทีนี้เราก็ใช้ลูกไปเราไปหาไข่ได้ละ โอ้ยหวุดหวิดใจหายเลยเมื่อกี้นี้โอ้โห มองไม่เห็นกับดักดิเมื่อกี้นี้ โอ้เราเปิดทางลัดไปไปโรงงานได้ว่ะ ไปลุยต่อ โอ้ โอ้ย เขาฉายแสงไฟเลยอะ โอ้ยเฮ้ยโอ้โหกู ไม่จำไงเรียบร้อยโดนหมาแดกอีกแล้วโดนหมากัดตาย โอเคกลับบ้านกันดีกว่าโอ้โหโดนหมาซัดจนตุยเย่ไปสองรอบแล้ว นี่วันนี้พาหนูมาให้เพื่อนเราด้วยเหล่าแบดเจอร์ อู้ได้ทักษะใหม่ทำลายกับดักด้วยแฮะเอ้ยเจ๋งว่ะ โอ้สุดยอด ลูกเรานี่โอ้โหค่อยๆเติบโตเก่งขึ้นทุกวันน่าภูมิใจมาก อ่ะเดี๋ยววันนี้ลองหาทางไป โรงงานทางอื่นดูอุ้ยอุ้ยไอ้นั่นไม่อยู่แล้วว่ะ ไปแล้ว เอ้ย โอ้มีกลิ่นทางนี้ กลิ่นอ๋อโอ้ยไม่เอาอะเดี๋ยวโดนทุงทุยถุงคลุมหัวอีก ตรงนี้มีอีเวนต์อ๋อได้ยินเสียงมาแต่ไกลเลยพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มดนตรี โอ้อารมณ์สนทรีครับผม แป๊บนะ ใช่จริงด้วยลองเห่าดิ โอ้ มาฟังเพลงมาเพราะดีว่ะ นี่เขามาชุมนุมอะไรกันเนี่ยฮะ พ่อหนุ่มเจ้าสำราญโอเคครับผมไปทางนี้กันดีกว่า เฮ้ยเหมือนได้อะไรเหมือนได้ โอ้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 หนูแน่เลย ใช่หรือเปล่า ฮึบโอ้นก นกจะเฮ้ยโอ้โหมัน เฮ้ยเราก็รีบเดินไปหน่อยเกือบจะจับนกได้แล้วเชียวโถเอาก้างไปกินก่อนละกันโอ้กินกินกิน เจอเฮ้ย หวังว่าจะไม่เจอโอ้เจอเฮ้ย อุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยวมัน อึ๊บเออโอ้โหทันว่านกพิราบนี่โคตรเกลียดเลยนกพิราบเนี่ย แถวบ้านผมนี่โคตรเยอะเลยโคตรน่ารำคาญ ไปลูกๆสะใจปะล่ะ เออไป โอเคฮะเราไปทางอ้อมอ้อม เอ้า อ๋อไม่เป็นไรท้องเต็มแล้ว ทางนี้ไปได้ไหม อ่าไปอีกหน่อยดีกว่า อุ้ยมีการกระตุกอุ้ยเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาทางนี้มาทางนี้ ไม่เอาไม่เอาไม่อยากตายเดี๋ยววิ่งมาอีก เอ้ย เสียงน่ากลัวจัง เสียงน่ากลัวจุงเบยเอ้ย นกพิราบเหรอนกพิราบเหรอฮะนี่ สำรวจถือว่าเป็นการสำรวจ โอ้โหนี่มันเครื่องจักรอะไรเนี่ย โอ้โหอุ้ยขึ้นไปเรื่อยเลยเราอุ้ย ออกมานี่เหรอ โอเคกลับเข้าไปใหม่ โอ้ ผลิตอะไรเอ่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้เขาโอ้โหโอเค เขาโอโอเคโอเคไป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  โอ้ย กลับดีกว่าวันนี้ไม่ค่อย work เท่าไหร่แฮะ เอ้ยทางนี้ทางนี้ไม่ดีไม่ดีแน่ไม่ดีแน่กลับนี่กลับนี่ดีกว่ากลับนี่ เออเกือบไปผิดทางละ โอเควันนี้มาสำรวจคร่าวๆก่อนแล้วก็พอรู้ทางแล้วก็ไป รวดสวดเดียวเลย ตรงไปอีกบ้านเรารออยู่ เอานกไปฝากเพื่อนเราด้วย โอ้วันนี้เบาะแสใหม่ ตามเบาะแสใหม่ไป วิ่งยาวๆเลยโอ้โหอุ้ยโอ้ยเกือบเกือบเลยแล้วเฮ้ยอะไรอ่ะ นี่เอ้ยเดี๋ยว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  อ๋อไม่เอาวันนี้มันอยู่เว้ยเฮ้ย อ่ะฮะ อารมณ์เหมือนใบเรือร่วงเลยเว้ยใบเรือพัง เอออุ้ยตกใจเลยแบบ อ่ะฮะพังซะแล้ว <laughs> วันนี้มันอยู่ให้ดูดูมันกลับมาแล้ว ไอ้นายพราน โอ้ยเดี๋ยวเสียงนกฮูก ฟังแล้วหลอนเลย เอ้ย นี่มันหน้ากากของเด็กน้อยแน่เลย ใช่ไหม โอ้ยโอ้โหดูมันมันเทกระจาดเลยเฮ้ย โอ้โหดู มันจงใจเทแน่เลยเนี่ย แบบแกปล่อยให้โอ้ยหนูเดี๋ยวเดี๋ยวนกฮูกไม่อยู่ข้างบนเพิ่งเห็น อารมณ์แบบแกปล่อยให้เรือพังได้ยังไงวะอะไรเงี้ย ในเทกระจาดโอ้ยเดี๋ยว ข้างหน้ามีอันตรายด้วยวะเฮ้ย ข้างหน้ามีอันตราย ข้างหน้าอันตราย อ๋อไม่ใช่ว่ะ โอเคไม่มีอะไรนะ ปึ๊บอุ้ยเรือซากเรืออยู่นี่ ไหนดูสิ มันเกิดอะไรขึ้น แล้วไงอ่ะให้เด็กไปไหนอ่ะ เหมือนพาเด็กไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ อ๋อฮะ โอเคครับเบาะแส การตามหาลูกของเรา ก้าวหน้าไปอีกหนึ่งขั้นครับผม คืบหน้าไม่ใช่ก้าวหน้าสิคืบหน้า ไป ไปเอาอาหารกระป๋องมา เฮ้ยอะไรอีกได้กินอะไรอีก ได้กินโอ้ยเดี๋ยว เมื่อกี้นี้ตรงนั้นมันมีอีเวนต์แฮะ ไม่ใช่เรื่องไม่ดีใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้เรื่องเรื่องไม่ดีว่ะ <laughs> เรื่องไม่ดีว่ะ คนไม่ดี อุ้ยนก อีกสักตัวว่ะอีกสักตัวเจ้าเจ้าพิราบฮะ เยอะใช่ไหมเราอะเยอะใช่ไหมเราอื้อนี่ อือ เสียวไส้เหลือเกินโอ้โห อ่ะโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเจอเฮ้ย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 ชิบหายแล้วชิบหายแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเออลังเลอยู่ว่าจะจะปลดดีหรือจะข้ามดีปลดก่อน โอ้ยตกใจหมดเกือบไปแล้วไงแม่งคือ โอ้โห ไปกลับบ้าน เข้ารังกัน มาวันนี้มาสรุปเบาะแสกันหน่อยดีกว่า โอเคคือเบาะแสแรก กำลังจะเซตกับดักอยู่ฮะมี โดนขโมยอีกที เออเจอใครไม่รู้ขโมย อ่าอันนี้ก็ฉลาดเอากรงมาสลับ ขโมยอันนี้ไป แล้วก็เจอหนีหนีไม่พ้นนะเจอปืนจ่อไงเป็นไงโอ้โห ถึงกันนิ่งเลยทีเดียวยอมเลยจำนน แล้วก็อ่าโอเคพาพากันไปไหนก็ไม่รู้แล้วอยู่ชิ้นส่วนไอเนี่ยเนี่ยอุปกรณ์ของเขาเนี่ยก็พัง พอพังเสร็จปั๊บ เทกระจาด ด้วยความโกรธ โกรธเสร็จก็ให้เด็กไปไหนก็ไม่รู้โอเควันนี้เบาะแสมีแค่นี้ครับผม เดี๋ยว part หน้าเราไปลุยโกดังกันจริงๆจังๆแล้วเดี๋ยวผมจะลุยโกดังแล้วโอเคฮะสำหรับวันนี้ก็ขอหยุดไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะฮะผมเจอกันใหม่ part หน้าบ๊ายบาย